5งวดแรกผ่อน 5,000 ครับ ดาวน์สูงหรือเปล่า เครดิตดี ฟรีดาวน์บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียว มีปัญหาหรือเปล่า หลังขาย 2 ปี เครดิตดีดอกเบี้ย 2 บาทพี่ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะฮะและคนแรกครับที่ใครเร็วกว่าเพื่อนนะครับ มาเลือกแม็กแต่งได้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มครับ พี่เบลความคิดมาจากไหนครับว่า4ประตูหน้าใหม่ป้ายแดงต้องดาวน์เป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นครับ พี่จะไม่คิดอย่างนั้นถ้าไม่รู้จากคำว่าป๊อบอายสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้มาจัดให้กับ4ประตูแต่งหนักจัดเต็มรอคันนี้ใครอยากบอกใครนะพี่5งวดแรกผ่อน 5,000 ครับหลังจากนั้นผ่อนแพงหรือเปล่า 8-9,000 ไม่ถึงหมื่นฮะดาวน์สูงหรือเปล่าเครดิตดีฟรีดาวน์บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวมีปัญหาหรือเปล่าหลังขาย2ปีเครดิตดีดอกเบี้ย2บาทพี่รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะฮะใหม่อยู่แค่ 2-3 หมื่นแค่นั้นเองช็อกไม่ต้องช็อกครับตั้งสติก่อน5คนแรกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับถ้าใครอยากได้คิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลข5ก็ได้ครับอ่ะเรามาดูตัวรถกันครับพี่ว่าเป็นไงบ้างครับกระจังหน้าใหม่ตัวป้ายแดงครับมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์แล้วตัวนี้คือเขายกออปชั่นของ Mazda เข้ามาใส่นะครับดูดวงตาเขาดวงตานะฮะเป็นสื่อของหัวใจเขาอยากไปกับพี่นะเนี่ยรออะไรนะครับพี่ <laughs> นะตรงนี้มีแบบวงแหวนด้วยนะและคนแรกครับที่ใครเร็วกว่าเพื่อนนะครับมาเลือกแม็กแต่งได้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มครับ ราคาเท่าเดิมให้เพิ่มอย่างเดียว <laughs> ราวบันไดครับ roll bar ครับหล่อๆพี่เล่เข้ามาเลยครับผมแล้วด้านท้ายครับโลโก้ชัดเจนเหมือนกลัวไม่รู้ว่าใครมันคือ Mazda แล้วโทรมานะครับที่เบอร์ 097-939-3944 หรืออะไรไปที่ @popk